เห็นน้องนั่งสมาธิให้ดูแบบนั่งนิ่งๆเลย เราต้องมาดูก่อนนะคะว่าเวลาที่เรานั่งสมาธิเนี่ยเรานั่งสมาธิเพื่ออะไร เราเนี่ยเหมือนเราเนี่ยเรานั่งสมาธิกว่าเราจะรวมจิตได้เนี่ยเราต้องใช้เวลาในการนั่งสมาธิเพื่อรวมจิตนะคะ แล้วก็กว่าเราจะเห็นนิมิตหรือเห็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องมีระยะเวลาหรือบางท่านที่ท่านได้อภิญญาญาณเนี่ย ท่านจะรวมสมาธิได้อย่างเร็วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็อาจจะต้องรวมสมาธิแล้วถึงจะรู้ในสิ่งที่ท่านสามารถรับรู้ได้คนที่ได้อภิญญาญาณ แต่กรณีของน้องเนี่ยต้องบอกว่าน้องแค่กระพริบตา กระพริบตาก็รู้แล้วอะ เพราะฉะนั้นการรวมสมาธิรวมจิตของน้องอะน้องรวมได้อย่างรวดเร็วอะค่ะ คือไอ้ขั้นตอนที่คุณพูดมามันเป็นขั้นตอนที่น้องมันเลยไปไกลแล้วอะค่ะ
เจริญพรสาธุชนผู้มีสัมมาทิฏฐิและพยายามปกป้องพุทธศาสนาทุกท่าน คลิปที่ท่านได้ดูไปแล้วเป็นคลิปของนางณัฐพรแม่ของเด็กใน ซึ่งเป็นการพูดโกหก และพูดเท็จ ยังไม่มีความละอาย และเกรงกลัวต่อบาปเลย ตามพุทธสุภาษิตพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่า ผู้ใดพูดเท็จกล่าวโกหกอยู่ ผู้นั้น ความชั่วอย่างอื่นทำได้ ทุกๆชนิด หมายถึงบาปอื่นทำได้หมดอ่ะถ้ามันพูดเท็จ ตามคลิปนี้ท่านจะเห็นว่า แม่เด็กน้องไน ได้สอนให้คนอื่นนั่งสมาธินั่งให้นาน จะได้มีเข้าฌานได้ต้องใช้เวลา ยิ่งมีอภิญญายิ่งต้องใช้เวลาในการเข้าจิตจึงจะมีสมาธิ แต่อวดอุตริ ว่าน้องไนเนี่ยแค่กระพริบตา ก็มีสมาธิยิ่งใหญ่เหลือเกิน จริงเหรอ อันนี้เป็นคำเท็จนะและโกหกอย่างยิ่ง ไม่เคยอ่านพุทธประวัติเลย ไม่เคยศึกษาอะไรมาเลย ว่าสมาธิมีกี่ระดับ ถ้ายังลืมตากระพริบตาอยู่เขาเรียกกณิกะสมาธิ อีแม่ให้รู้ตัวไว้ด้วย คือรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตมันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยในขณะหนึ่งขณะหนึ่งเนี่ยเขาเรียกกณิกะสมาธิ ไม่ได้มีสมาธิอะไรแนบแน่นแบบฌานหรอก อุปจาระยังต้องนั่งสมาธิเลยกว่าจะเข้าอุปจาระได้เนี่ยคือสมาธิระดับกลางเนี่ย ยิ่งอัปปนาสมาธิเนี่ย ผู้ที่ทำชำนาญจนเป็นวสีอ่ะ เขาเรียกว่าวสีนะ จะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงในการเข้าอุปจารสมาธิก่อนจะขึ้นองค์ฌาน สมาธิมี3ระดับ คณิกาสมาธิ อุปจารสมาธิระดับกลางอัปปนาสมาธิ เคยเห็นคลิปนะ ไลฟ์สดแม่น้องใน คนที่เข้าไปไลฟ์ด้วยถามว่า อัปปนาสมาธินี่มันไม่รู้จักนะ <laughs> มันรู้จักแต่ฌาน <laughs> ฌานไหนก็ไม่รู้ ฌานโลเลหรือเปล่า นะ หลวงพ่อจะพูดให้ฟังอีกทีตามพุทธวัตรนะเนี่ย เจ้าชายสิทธัตถะซึ่งต่อมา ได้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะบำเพ็ญความเพียรมา เป็นแสนแสนอสงไขย บริบูรณ์ด้วย บารมี10 30 ทัศแล้วพร้อมที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในชาตินี้ เมื่อท่านอายุ7 ขวบ ในวันแรกนาขวัญ เจ้าชายสิทธัตถะ ช่วงเช้าคอย ได้ไปนั่งอยู่ใต้ต้นหว้าอยู่คนเดียว จนถึงตอนบ่าย พระเจ้าสุโธทนะก็เห็นลูกชายหายไปไหนก็ตามหาดู เห็นไปอยู่นั่งใต้ต้นหว้าเป็นชั่วโมงชั่วโมงหลายชั่วโมงตั้งแต่เช้าจนบ่ายคอย พระองค์เห็นเป็นอัศจรรย์อย่างยิ่ง จึงก้มกราบ พระพุทธเจ้า ซึ่งต่อมาได้เป็นพระพุทธเจ้านะคือเจ้าชายสิทธัตถะ จึงก้มกราบเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งต่อมา ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ถ้าตามพุทธวาทนี้ แม่น้องไนท์ พูดเท็จและอวดอุตริโกหกถึงขนาดนี้ เก่งกว่า เจ้าชายสิทธัตถะอีก เพราะท่านทำปฐมฌานได้ตั้งแต่อายุ7 ขวบ ต้องใช้วิธีการนั่ง หลายหลายชั่วโมง เพราะมันสงบอะ ในปฐมฌานนั้น น้องไนท์แค่กระพริบตานี่เก่งกว่าพระเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านลองคิดดูสิ มันเป็นไปได้ไหม อวดอุตริไหม ขี้โม้ไหม ยิ่งพ่อฌานสี่เนี่ยมาพูดอะ นับ1 ถึง 10ได้ฌานสี่อย่างเงี้ยยิ่งขี้โม้ใหญ่ ตกลงคุณนั่งสมาธิยังไง ผู้สอนใช้กระพริบตา แต่ให้ลูกศิษย์ที่สู่สอนเนี่ยนั่งมานั่งกันนะ ใช่เหรอ อวดไหมเนี่ย ถ้าคุณมีความสามารถเก่งขนาดนั้นนะ ตั้งศาสนาใหม่ไปเลย เก่งกว่าเจ้าชายสิทธัตถะนี่ เจ้าชายสิทธัตถะใช้เวลานั่ง 3-4 ชั่วโมง ในปฐมฌานนั่นน่ะ ไอ้ลูกคุณนี่แค่กระพริบตาเท่านั้นนะ <laughs> ชาวบ้านจะขายขี้หน้าชาวบ้านเขาไหมเนี่ย นี่คือคำแก้ตัว นะ ที่ลูกคุณนั่งสมาธิได้ไม่ถึง1 ชั่วโมงเนี่ย แล้ววันที่22เนี่ยหลวงพ่อจะไปนั่งเนี่ย มันจะเอาแต่กระพริบตาหรือไง มันต้องมานั่งสิ ให้มันนั่งได้ตามมาตรฐานของเด็กอายุ7 ขวบ8 ขวบ อย่างลูกศิษย์หลวงพ่อที่หลวงพ่อสอนอยู่ ชั้นป.4 ป.5 หลวงพ่อสอนครบ1 ปีเนี่ย นะให้เวลานั่ง15 นาที เด็กอายุคราวเดียวกันเนี่ย จำนวน20 กว่าคนเนี่ย มันจะมีคนเก่งๆอยู่คน2 คน หรือ3 คนในชั้นนะพอภายสิ้นปีนี่นะที่หลวงพ่อสอนมาตลอดปีนี่นะ จะสามารถนั่งสมาธิได้15 นาที โดยไม่ต้องลืมตาแล้วนั่งอย่างนิ่งด้วย ได้ประมาณคน2 คนจำนวน20 กว่าคนเนี่ย ใน1 ปีท้ายๆปีเนี่ย เพราะฉะนั้นลูกคุณเนี่ย มันจะกระพริบตรงกระพริบตาอะไรก็ตามมันต้องสามารถนั่งหลับตาสมาธิแข่งกับหลวงพ่อได้ในวันที่22นี้ ที่คุณจัดคอร์ส จึงถือว่าเป็นการพิสูจน์ว่าเด็กมีสมาธิจริง ไม่ใช่คำขี้โม้ โกหกตอแหลของแม่เท่านั้นเป็นเครื่องรับประกัน ต้องพิสูจน์ความจริง ให้เห็น ให้ลูกศิษย์คุณเห็นนะอย่างน้อยๆรับคำท้าหลวงพ่อนะ เพราะคุณเชิญแล้วหลวงพ่อไปแน่